สวัสดีครับ ผมเด็กชายวชิรการแซ่ตั้ง วันนี้เราจะมาทำการทดลองจรวดกระดาษกันครับ สิ่งที่จะต้องทดลอง การทดลองที่ 1 กระดาษที่ใช่ การทดลองที่ 2 พับแบบไหนดีให้บินได้แล้วก็ลอยด้วยครับ การเตรียมขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะเติมน้ำให้ได้ประมาณครึ่งถังครับ พอน้ำได้ประมาณครึ่งถังนะครับ เราก็จะเตรียมกระดาษทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ กระดาษแข็ง กระดาษโฟโต้ แล้วก็กระดาษ A4 ครับ การทดลองที่ 1 วัตถุประสงค์เพื่อให้รู้ว่ากระดาษประเภทไหนที่สามารถลอยน้ำบินได้และไถลบนพื้นได้ครับ อุปกรณ์สำหรับการทดลองครับ กระดาษ A4 กระดาษโฟโต้ กระดาษปอนด์ ถังน้ำ น้ำ แล้วก็ที่จับเวลาครับ ขั้นแรกครับ นำกระดาษ A4 มาวางบนน้ำครับ โดยวิธีการวางนะครับ ให้วางบนผิวน้ำนะครับ จากนั้นเราก็จะรอจนกว่ากระดาษจะจม แล้วจึงหยุดจับเวลานะครับ โดยการทดลองของที่พวกเราทำ 50 นาทีครับ จากนั้นกระดาษก็จะจมอย่างที่เห็นนะครับ ต่อไปเราก็จะทำซ้ำโดยใช้กระดาษโฟโต้ครับ เราก็นำกระดาษโฟโต้แล้วก็มาวางบนผิวน้ำเหมือนเดิมครับ จากนั้นเราก็จะรอครับ โดยครั้งนี้เราใช้เวลา 40 นาทีครับ จากนั้นกระดาษก็จะจม แล้วก็ให้เราหยุดจับเวลาครับ จากนั้นก็ทดลองซ้ำด้วยกระดาษแข็งครับ นำกระดาษแข็งมาวางบนผิวน้ำเหมือนเดิมครับ รอบนี้เรารอไปทั้งหมด 1 ชั่วโมง 50 นาทีครับ จากนั้นกระดาษเราก็จมครับ และเราก็หยุดเวลาครับ ผลการทดลองที่เราได้บันทึกมานะครับ กระดาษ A4 ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง กระดาษโฟโต้ 45 นาที กระดาษแข็งประมาณ 2 ชั่วโมงครับ โดยที่กระดาษ A4 จะมีความยุ่ย กระดาษโฟโต้จะมีความเป็นแผ่นมากกว่ากระดาษ A4 ครับ ส่วนกระดาษแข็งจะมีความแข็งแรงแม้กระทั่งจมน้ำไปแล้วครับ ต่อไปครับการทดลองที่ 2 นะครับ วัตถุประสงค์เพื่อให้รู้ว่าการพับแบบไหนที่จะทำให้บินได้ลอยได้ แล้วก็ไถลด้วยครับ อุปกรณ์นะครับก็คือ 1 กระดาษที่ดีที่สุดจากการทดลองที่แล้ว 2 ไม้บรรทัด 3 อ่างน้ำถังน้ำ 4 น้ำที่จับเวลา แล้วก็5แล้วก็ 6 พัดลมครับ รูปแบบการพับนะครับ เราเลือกมาทั้งหมด 3 แบบครับ ขั้นแรกนะครับ ให้นำแบบที่ 1 2 3 มาร่อนดูครับ แล้วจากนั้นเราก็จะมาวัดกันนะครับ ว่าอันไหนได้ไปได้ไกลที่สุดครับ โดยจากที่เราวัดมานะครับ เราก็ได้ผลสรุปว่าแบบที่ 1 ไปได้ไกลที่สุดครับ ต่อมานะครับ เราก็จะนำกระดาษแบบเดิมนะครับ มาเป่าลมบนพื้นนะครับ โดยวิธีการเป่านะครับ ให้เราเปิดนะครับ นับ 5 วิแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันใกล้เคียงกันนะครับ ให้วัดด้วยตลับเมตรครับ แต่ในที่นี้เราก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างห่างกัน ฉะนั้นเราเลยไม่ได้วัดด้วยตลับเมตรนะครับ โดยที่เราได้ผลสรุปว่ารูปแบบที่ 3 ไปได้ไกลที่สุดครับ ต่อมานะครับนำกระดาษมาลอยน้ำ แล้วก็ใช้พัดลมหรือไดร์เป่าผมเป่านะครับ และให้เราดูว่ารูปแบบไหนจะไม่พลิกคว่ำครับ โดยอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบแรกนะครับ รูปแบบที่ 2 ครับ แล้วก็รูปแบบที่ 3 ครับ แล้วเราก็ได้ผลสรุปโดยที่รูปแบบที่ 1 ไม่พลิกคว่ำครับ ผลการทดลอง รูปแบบที่ 1 สามารถบินไกลที่สุดไม่พลิกคว่ำในน้ำ แต่ในรูปแบบนี้ไม่ค่อยรับลมด้านใต้ปีกสักเท่าไหร่ จึงทำให้เคลื่อนที่บนบกได้น้อยครับ รูปแบบที่ 2 ครับ บินได้ปานกลาง พลิกคว่ำในน้ำ แต่รับลมในปีกได้ดี และเหมาะกับการเคลื่อนที่ในอากาศและบนพื้นครับ รูปแบบที่ 3 บินได้ปานกลาง พอๆกับแบบที่ 2 แต่อาจจะบินอยู่กับที่จึงทำให้บินได้ใกล้ที่สุด และพลิกคว่ำในน้ำอีกด้วย แต่ในเรื่องบนพื้นก็ไม่มีลำอื่นเทียบได้ครับ สรุปครับ ทุกลำมีความเหมาะสมของแต่ละอัน รูปแบบที่ 1 มีความเหมาะสมทั้งทางอากาศและน้ำ รูปแบบที่ 2 เป็นรูปแบบที่ครบวงจร และรูปแบบที่ 3 เป็นรูปแบบที่เหมาะที่สุดสำหรับพื้นดินครับ แล้ววันนี้พวกเราก็ได้ทำการทดลองทั้ง 2 การทดลองแล้วนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ